นับถือใจพี่เอ ศุภชัยพูดถึงเรื่องงบประมาณในการจัดงานพิธีไว้อาลัยแตงโมนิดาที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพมีแต่พลังบวกให้คนรอบข้างเสมอ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อัปเดตบรรยากาศงานจัดพิธีไว้อาลัยแตงโมนิดาที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพเขตสะพานสูงโดยมีการจัดงานในวันนี้ได้รับความช่วยเหลือจากหลายฝ่ายซึ่งเอ ศุภชัยได้ให้ความช่วยเหลือในการออกค่าใช้จ่ายและเป็นเจ้าภาพในการจัดพิธีไว้อาลัยซึ่งก็มีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงเดินทางมาร่วมไว้อาลัยแตงโมนิดาสู่อ้อมกอดของพระเจ้าพร้อมเผยโมเมนต์นับถือใจเอ ศุภชัยพูดถึงงบประมาณในการจัดพิธีไว้อาลัย โดยผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้ออกมาเผยโมเมนต์น่าประทับใจในการให้สัมภาษณ์เปิดใจของเอ ศุภชัยในพิธีไว้อาลัยของแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์โดยผู้โพสต์ได้ระบุเอาไว้ว่านับถือใจพี่เอ ศุภชัยมากค่ะจิตใจโคตรดีและมีแต่พลังบวกให้คนรอบข้างเสมอซึ่งมีช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์นักข่าวได้ถามเรื่องงบประมาณในการจัดงานเท่าไหร่พี่เอ ศุภชัยได้ตอบว่าไม่รู้เรื่องงบเลยค่ะก็บอกมาเลยจ่ายไปเลยค่ะตัดภาพมาที่แม่จะจัดงานที่มีเงินทอนเข้ากระเป๋าและนอนละเมอฝันถึงสามสิบล้าน นอกจากนี้พี่เอ ศุภชัยก็ได้เปิดเผยถึงเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโมน้ำตาท่วมว่า น้องโมเคยบอกว่าวันนี้หนูจะจูงมือเบิร์ดมาสวัสดีพี่เอนะเขาบอกว่าพี่เอมีอะไรให้เบิร์ดทำก็บอกได้นะ น้องโมเคยบอกพี่เอว่าฝากเบิร์ดด้วยตอนนี้ถ้ามีอะไรให้เบิร์ดทำพี่เอก็จะช่วยแต่เบิร์ดไม่เอาอะไรเลยเขาบอกว่าถ้างานเสร็จแล้วเขาจะไปแล้วเราก็ยิ่งสงสารอย่าใช้คำว่าสงสารเลยใช้คำว่าเอ็นดูเขาดีกว่าอยากให้วันนี้เป็นเหมือนฝันไป ไม่อยากให้เป็นความจริงเคยบอกโมว่าฝากชีวิตไว้กับลูกนะถ้าพี่เอตายมาแล้วเผาด้วยวันนี้ไม่คิดว่าจะต้องมาเป็นงานนี้มันเร็วไปถ้ามีเวลาให้ทำใจสักหน่อยมันคงจะดีกว่านี้ทุกคนคงรู้สึกเหมือนกัน